วันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมาเรียนรู้การแต่งเพลงด้วย AI นะครับต้องบอกว่าเป็นเทคนิคที่ว้าวสุดๆเลยนะครับแล้วต้องบอกว่าง่ายสุดๆด้วยนะครับเครื่องมือที่เราจะใช้ในวันนี้ก็จะมีอยู่ 2 AI ด้วยกันนะตัวแรกก็คือ ChatGPT แล้วก็ Suno ครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับอาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ความรู้ดีๆนี้ให้กับท่านอื่นด้วยครับมาเรามาลุยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับอาจารย์ก็จะพาพวกเรามาแต่งเนื้อร้องก่อนนะครับแล้วก็เนื้อร้องที่เราจะแต่งตรงนี้นะครับเราจะใช้ตัว ChatGPT โมเดลที่อาจารย์ใช้ก็จะเป็น ChatGPT 4o นะครับนะแล้วก็เราก็จะพิมพ์พร้อมประมาณว่าแต่งเพลงแล้วก็บอกชื่อเพลงไปนะครับอาจารย์สมมุติเป็นเพลงของมหาลัยนะครับ ABC นะครับก้าวล้ำวิชาการนี่คือชื่อเพลงนะครับ ในเนื้อเพลงนี้นะครับเราอยากให้ AI เนี่ยช่วยทำการสร้างเนื้อเพลงให้เราโดยเน้นความเป็นเลิศทางวิชาการและเป็นผู้นำทางการศึกษาภาคเหนือของประเทศไทยครับ อันนี้ก็คือจุดมุ่งหมายนะคอนเซปต์ของเพลงเพลงนี้ครับ เมื่อเราเขียนพร้อมได้ประมาณนี้แล้วนะครับเราก็กดส่งได้เลยครับ รอสักครู่นะครับ เจ้าตัว ChatGPT จะทำการสร้างเนื้อร้องให้กับเรานะครับนะ โอเคก็ออกมาเป็นเพลง เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นเพลงที่ ไม่ถึงกับยาวมากนะครับนะ โอเคครับเนื้อร้องเสร็จแล้วคราวนี้เรามาดูอีกส่วนหนึ่งนะครับเราพักตรงนี้ไว้ก่อนนะเรามาดูที่ Suno ก่อนนะครับ ที่ Suno นั้นนะครับ ให้เรามาที่เว็บไซต์ suno.com นะครับต้องกล่าวก่อนว่าตัว Suno เนี่ยเป็นแพลตฟอร์ม AI นะครับที่ช่วยในเรื่องของการแต่งเพลงไม่ว่าเพลงที่จะต้องมีทำนองและมีคนร้องด้วยสามารถทำได้หรือจะเอาเฉพาะมีทำนองอย่างเดียวก็สามารถทำได้นะครับนะนี่คือ Suno เลยครับและที่สำคัญ เราสามารถใช้ Suno ฟรีได้ด้วยน่าสนใจมากครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ด้านล่างสุดเลยนะครับจะมีปุ่มนะครับ Sign in นะ แล้วเราก็ทำการกดปุ่ม Sign in ได้เลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการเข้าใช้แพลตฟอร์มของเขาแนะนำว่าเราควรที่จะล็อกอินมาก่อนนะครับเมื่อเราล็อกอินมาเรียบร้อยแล้วสามารถกดปุ่มตัว G ตรงนี้ได้เลยนะครับเป็น Continue with Google นะครับจะสะดวกสุดเลยนะ รอสักครู่หนึ่งนะครับเขาก็จะถามว่าใช้ Account ตัวนี้ถูกต้องไหมถ้าใช่ เราเลือก Account ของเรานะครับกดปุ่ม Continue รอสักครู่หนึ่งนะครับ Suno ก็จะเข้ามายังแพลตฟอร์มให้กับเรานะครับ การเข้ามาใช้งานฟรีนะครับ เราสามารถมีเครดิตในการสร้างได้ 50 เครดิตต่อวันนะครับนะ ซึ่งในการแต่งเพลง 1 เพลงนะครับ จะใช้ประมาณ 5 เครดิต 1 เพลง Suno จะสร้างให้ 2 เวอร์ชันนะครับ นั่นก็คือเราจะเสียไปทั้งหมด 10 เครดิตนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะพามาดูตัว subscribe นิดนึงนะครับเขาจะมีแปลนในการให้บริการแบบนี้นะครับ ถ้าเราใช้ฟรีนะเราก็จะได้ 50 เครดิตต่อวันนะ แล้วก็จะมีการ renew เติมให้ใหม่ทุกๆวันนะครับ วันละ 50 นะครับ ถ้าเราใช้ฟรีในปริมาณที่คิดว่าพอดี เราก็สามารถใช้ในเครดิตที่เขาให้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าท่านติดใจนะครับ เราก็สามารถที่จะอัปเกรดได้เป็นแบบ 10 เหรียญต่อเดือนนะครับ ซึ่งเราก็จะมีเครดิตค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ก็สามารถแต่งได้ต่อเดือนเนี่ยประมาณ 500 เพลงเลยทีเดียวนะครับโอเคนะ ตอนนี้เราเป็นฟรีเครดิตครับ ในการแต่งเพลงนั้นนะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่มสร้าง รอสักครู่นะครับ จากนั้นก็จะมีข้อความต้อนรับเรานะครับ เราก็สามารถกดปุ่มปิดไปได้เลยนะครับ วิธีการสร้างเพลงนะครับง่ายมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่เนื้อเพลงที่ตัว ChatGPT เขียนให้เรานะครับ ให้เราทำไมครับทำการคัดลอกเนื้อเพลงทั้งหมดเลยนะครับ ลงมานะครับ จนถึงท่อนสุดท้าย เราก็ทำการกดปุ่ม Ctrl C นะครับ หรือคลิกขวาแล้วก็เลือกคัดลอกเนื้อเพลงทั้งหมดไว้ก่อนนะครับ จากนั้นกลับมาที่ Suno อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นครับให้เราเลือกที่ปุ่ม Custom ด้านบนนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นการสร้างเนื้อเพลงจากการที่เรามีเนื้อเพลงของเราเองนะครับ กดปุ่ม Custom ครับเขาก็จะแนะนำ Welcome เข้าสู่ตัว Custom Mode นะครับ เราก็สามารถกดปุ่ม X ปิดได้เลยนะครับ คราวนี้ครับในส่วนของตัว Lyrics นะครับ ให้เราคลิกเข้ามานะคราวนี้ก็ accept เขาอีกครั้งหนึ่งครับ ข้อตกลงในการสร้างเพลงนะครับเรียบร้อยนะครับ จากนั้นครับทำการคลิกเมาส์ขวาแล้วก็ทำการวางเนื้อเพลงลงไปแบบนี้นะครับนะแล้วก็แนะนำว่านะครับเนื้อเพลงที่เราวางลงไปนะครับ แนะนำว่าตรงนี้เขาจะมีเหมือนเป็นวงเล็บให้นะครับ จะแนะนำว่า ให้แนะนำให้ลบออกนะครับ ให้ลบออกนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ลบออกในบางครั้งเนี่ย Suno จะทำการออกเสียงนะครับ สิ่งที่อยู่ในวงเล็บนี้ด้วยนะครับ ติดไปในเพลงของเรานะครับ แนะนำว่าให้เราลบออกนะ แต่ถ้าใครอยากที่จะเรียนรู้การใช้งาน หรือว่าให้เขามีการแบบ มาวนซ้ำคอรัสอะไรต่างๆเนี่ยให้เราไปศึกษานะครับ มันจะมีการวางแบบนี้อยู่ แต่แบบนี้จะไม่ใช่นะครับนะ มันจะต้องเป็นเครื่องหมายก้ามปูนะครับ แนะนำว่าให้ลบออกก่อนสำหรับมือใหม่นะครับ ให้เหลือเฉพาะตัวเนื้อร้องแบบนี้ก็พอนะอันนี้เป็นแบบการแต่งเพลงแบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจันขอลบในจุดที่เป็นบรรทัดว่างก่อนนะครับเหลือประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้เนื้อเพลงพอประมาณนะครับ คราวนี้ครับก็คือสไตล์ของเพลง เราจะเอาสไตล์แบบไหน ถ้าเราไม่รู้นะครับ เรากลับไปที่ ChatGPT อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ถามเขาว่า ควรใช้ Style of Music แบบไหนดีสำหรับเพลงนี้แบบนี้เลยนะครับ กดส่งครับ ต้องบอกว่าเรามือใหม่จริงๆนะครับ เราอยากถาม ChatGPT นะครับให้เขาให้ข้อมูลเรานะครับ ขอ ชื่อ สไตล์เป็น English ด้วยนะครับ เพราะว่าอาจารย์อยากให้ตัว Suno เนี่ยเข้าใจ นะครับให้ถูกต้องที่สุดนะครับนะ เขาแนะนำมาแบบนี้นะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะ คัดลอกนะครับชื่อสไตล์เพลงนะครับ แบบนี้นะครับที่เขาแนะนำนะ มาที่ Suno แล้วก็อาจจะวางลงไปแบบนี้นะครับ คราวนี้ครับ อันนี้ก็คือแบบง่ายเลยนะครับนะแบบง่ายเลย คราวนี้เมื่อเราพร้อมนะครับ มาที่ชื่อเพลงละเป็นส่วนสุดท้ายที่เราจะต้องใส่นะครับ มาที่ตัว ChatGPT นะครับชื่อเพลงของเรา นะครับชื่อเพลงอะไรแบบนี้ครับนะ Ctrl C คัดลอกนะครับ กลับมาที่ Suno วางที่ Title อีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับนะ จากนั้นเมื่อพร้อมครับกดปุ่ม Create เลย รอสักครู่นะครับ ตัว Suno จะทำการสร้างเพลง นะครับตามเนื้อร้องแล้วก็ทำนองหรือว่า Style of Music ที่เราระบุลงไปให้นะครับ ตรงนี้ใช้เวลาไม่นานครับ แล้วก็ในหนึ่งการสร้างเขาจะทำออกมาให้ 2 เวอร์ชันนะครับนะ แล้วก็ เขาเรียกว่าตัวโมเดลที่เขาสร้างเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน 3.5 นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโมเดลในการสร้างเพลงที่ดีที่สุด แล้วก็มีความยาวของเพลงอยู่ประมาณ 4 นาทีนะครับ ถือว่าเป็นตัวโมเดลล่าสุดเลยนะครับ ตอนนี้เพลงของเราพร้อมแล้วนะครับ เราอยากลองกดฟังก็มาที่เพลงนี้นะครับ กดปุ่ม play ได้เลยนะ ลองฟังกันครับว่าจะเพราะแค่ไหนนะครับ
มหาวิทยาลัย ABC ก้าวล้ำวิชาการสร้างสรรค์ความรู้ เป็นผู้นำด้านการศึกษา ภาคเหนือของไทยเรายืนอยู่ พัฒนาสู่ความเป็นเลิศ เราส่งเสริมปัญญาและใจ ก้าวไปข้างหน้า ร่วมมือร่วมใจ นำความรู้ใหม่แก่ชาวสยาม ABC ก้าวล้ำวิชาการ ทุกสาขาวิชาเราเป็นที่หนึ่ง เป็นผู้นำทางการศึกษา เพื่อภาคเหนือมุ่งไปไม่หยุดยั้ง มหาวิทยาลัย ABC ภูมิใจในศักดิ์ศรีเราจะเป็นที่พึ่งของแผ่นดินไทย
เป็นไงบ้างครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับนะ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดให้ฟังอีกนิดนึงนะครับ เราจะได้เห็นว่าในการสร้าง 1 ครั้งเขาจะสร้างเรา 2 เพลง แล้วก็เพลงแต่ละเพลงมีความแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวฟังอีกนิดนึงครับ น่าสนใจทีเดียว
มหาวิทยาลัย ABC ก้าวล้ำวิชาการสร้างสรรค์ความรู้ เป็นผู้นำด้านการศึกษา ภาคเหนือของไทยเรายืนอยู่ พัฒนาสู่ความเป็นเลิศ เราส่งเสริมปัญญาและใจ ก้าวไปข้างหน้า ร่วมมือร่วมใจ นำความรู้ใหม่แก่ชาวสยาม ABC
เป็นไงครับ เยี่ยมยอดเลยนะครับนะ ทั้ง 2 เวอร์ชันครับ เวอร์ชันแรกเป็นผู้ชายร้องนะครับ แล้วก็เวอร์ชันที่ 2 นี้เป็นผู้หญิงร้องนะครับ ก็ถือว่า เพราะทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็การออกเสียงภาษาไทยนั้นถือว่าใช้ได้นะครับ ชัดเจนเลยนะครับนะเห็นไหมครับ เมื่อกี้เรามี 50 เครดิตนะ เราโดนริบไป 10 เครดิต เพราะว่าเพลงละ 5 เครดิตนั่นเองนะครับส่วนปุ่มที่อยู่ด้านข้างก็คือ extend นะครับ ก็คือเราต้องการทำให้เพลงนี้ยาวขึ้นนะ เราก็สามารถคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีให้เราใส่นะครับ ใส่ส่วนตรงนี้อ๋อถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีอาจจะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนะครับ น่าจะไม่ได้ไม่ได้ครับ ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการเผยแพร่เพลงนี้นะครับ ให้คนอื่นทั่วโลกได้ฟังด้วย เราก็มาสไลด์ตรงนี้เป็น Public ครับนะครับนะ แต่ตอนนี้เรายังมือใหม่อยู่ เราก็ลองฟังไว้เองเอาไว้ฟังเองก่อนนะครับนะโอเคครับ ส่วนการที่เราจะดาวน์โหลดเพลงไปใช้นั้นนะครับ ให้เรามาที่ปุ่มจุด 3 จุดตรงนี้นะครับ กด 1 ครั้ง เลือกดาวน์โหลด แล้วก็เลือก Audio ครับจากนั้นรอสักครู่นะครับ ไฟล์เพลงนะครับ ก็จะถูกดาวน์โหลดลงมาแบบนี้ครับ เป็น MP3 นะครับนะลองคลิกดูนะครับ ก็ตอนนี้ลงมาที่เครื่องเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างครับ การสร้างเพลงนะครับจาก AI นะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมทีเดียวนะครับ โดยใช้ความสามารถของ ChatGPT ในการแต่งเนื้อร้อง แล้วก็ Suno ช่วยทำให้เพลงของเรานั้นกลายเป็นเพลงจริงๆนะครับ โดยการใส่ทำนองแล้วก็มีนักร้องเข้าไปอย่างว้าวเลยนะครับ โอเคครับ หวังว่าวิดีโอคลิปนี้น่าจะเป็นรูปแบบนะครับของการแต่งเพลงให้กับเรานะครับ เป็นไอเดียให้กับพวกเรานะครับ เอาไปประยุกต์ใช้ได้ในองค์กร แต่งเพลงเอง หรือว่าอาจจะหารายได้นะครับ หรือว่าจะแต่งเพลงให้กับบริษัทอะไรต่างๆ สามารถทำได้สำหรับท่านที่ต้องการแต่งเพลงเพื่อเอาไปใช้เป็นก่อให้เกิดรายได้นะครับ จะแนะนำว่าเราควรที่จะ subscribe ใน plan ที่สูงขึ้นนะครับ plan ที่เป็น Pro Plan นะครับ ก็คือชัดเจนครับว่า plan นี้สามารถนำไปใช้ในเรื่องของเชิงพาณิชย์ได้นะครับ แต่ถ้าเราใช้เวอร์ชันฟรี ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์นะ ตรงนี้เขาบอกชัดเจนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ ทุกท่านจะได้ไม่พลาดองค์ความรู้ดีๆ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอความรู้ถัดไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ